สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ช่วงนี้ เอฟ ซี ชัยพล กำลังระแวงตาชาญ พ่อแท้ๆของสมพร ว่าเป็นสายลับ มาคาบเอาข่าวไปบอกฝั่งน้าแต่ ฝั่งแม่น้อง หลังจากที่นาทีเขี่ยน้าต่ายออกไปจากวงจรชีวิตของสมพรได้สำเร็จ ที่ใครๆก็ต้องจับสมพรเอาไว้เพราะ และโดดเดี่ยวสมพรจากครอบครัวหลาโพ เพราะหัวหน้าครอบครัววิภาก๊กนี้ตัวจริง ไม่ใช่ชัยพล ชัยพลแค่หุ่นเชิด มีหน้าที่ นั่งนั่งนอนนอนเปลือยอกร้องไห้อ้อนแม่ยกหาเงินไว้ให้สมพรเก็บงำ ทุกอย่างเป็นชื่อสมพรหมด ดังนั้นถ้าปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องของสมพรเข้าใกล้ สมพรจะไม่หลง ลม ไม่อยู่ในกำมือน้าตายกระเด็นแล้ว ขนาดไม่กล้าเข้าใกล้พี่สาว ทั้งที่ไม่ได้โกรธเคือง แต่เป็นเพราะ ใกล้ทีไร เอฟ ซี ของพี่สาวพี่เขยจะกลด่ารัวๆ ยูทูบวงแหวนทุกตัวลุยด่าไม่เว้นแต่ละวัน ใครจะไปทนไหว เขาหวง ไม่ให้เข้าใกล้ น้าต่ายก็ไม่ไปหาจบไหม ไม่หรอกพวก เอฟ ซี ชัยพล ยังยุ่งกับชีวิตเขาไม่จบไม่สิ้น เขาไม่ไป ก็คอยมาถามทำไมไม่ไปช่วยพี่สาว เขาไปหาแม่ก็ว่าไปสุมหัวกันด่าพ่อด่าพี่สาว เขาไปกินข้าวกับน้องชาย ก็หาว่าเป็นนกสองหัว คือตกลง เอฟ ซี ชัยพลสมพร จะทำตัวเป็นเจ้าชีวิต ของทุกคนที่กกอกเลยงั้นหรือ คราวนี้ถึงคิวตาชาญตอนแรกก็ยุให้ตาชาญทิ้งเมียก่อน ยุให้มาอยู่กับลูกสาว มาเป็นขี้ข้าเก็บกวาด หุงหาเฝ้าบ้าน อยู่เป็นเพื่อนหลานเวลาพ่อแม่มันพายูทูบไปเที่ยวสนุก สักพักก็เริ่มมีเสียงว่าตาชาญมาหลอกล้วงความลับ จนตาชาญต้อง ระเห็จไปนอนกระท่อม ทนรำคาญไม่ไหว ตอนนี้เริ่มมียูทูบเบอร์วงแหวนรอบนอกพูดว่าตาชาญขายข่าวให้ลูกอีกฟัง แค่ตาชาญไปหาเมียหาลูกก็กลายเป็นประเด็น เอฟ ซี ยูทูบเบอร์เริ่มทวงบุญคุณกับสมพรว่า จะเห็นแก่พ่อแม่ แล้วมาตำหนิ เอฟ ซี ไม่ได้ เพราะ เอฟ ซี มีบุญคุณกับสมพร เอฟ ซี ช่วยสมพร เอฟ ซี โอนเงินให้ เอฟ ซี อุดหนุนสินค้า สมพรต้องเห็นแก่ เอฟ ซี ก่อนพ่อแม่ จะต้องไม่ไว้ใจตาชาญยายสมควร เพราะสองคนนี้เป็นนกสองหัว เดี๋ยวจะคาบข่าวไปบอกฝั่งแม่น้อง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถึงอีฉันจะพอเข้าใจจุดมุ่งหมายของ เอฟ ซี ข้างไข่พวย ทั้งหลาย ที่พูดเช่นนี้ อีฉันคิดว่า เอฟ ซี ของผัวคุณ เขาดูจะไม่ชอบหน้าคุณสักเท่าไหร่ ทุกอย่างที่เขาทำเพื่อจะโดดเดี่ยวคุณ และเมื่อไหร่ที่ทำให้ผัวคุณระแวงคุณได้ อย่างที่ชัยพลบอกกับลาเต้ว่าไม่ไว้ใจใคร แม้แต่เมียเป็นจริงขึ้นมา คุณก็จะหัวเน่าในบันดล แต่อีฉันไม่เข้าใจวิธีการโง่ๆ เพราะการที่บอกต่อๆ ให้เชื่อว่าพวกคุณมีความลับ ที่กลัวว่าพวกกลาโพจะมาล้วงไปบอกฝ่ายโจทก์ อีฉันตั้งคำถามว่า ความลับที่ว่ามันคืออะไร ถ้าเรื่องในสำนวนโจทก์เขาเป็นคนฟ้อง เขารู้ทุกอย่างในสำนวนแล้ว ใครให้การยังไง เขารู้หมดแล้ว ที่เขายังไม่รู้คือ เรื่องที่มีการปกปิดไว้ ไม่พูดความจริง ถามว่าสมพรกับชัยพล ปกปิดความลับอะไรไว้ ที่ไม่ใครรู้ ไม่ใครรู้ได้ ความลับที่ฆ่าเด็ก ความลับที่พรากเด็ก ความลับที่เอาเด็กไปซ่อน หรือความลับที่ออกจากสวนยาง บนเขาก่อน เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที หรือความลับที่แอบขึ้นเขากันสองผัวเมียกลางดึก ไปอำพรางศพ ความลับอะไรกันแน่ที่ เอฟ ซี ของชัยพล กลัวตาชาญจะล้วงไปเปิดเผย และป้ายานก็ได้มีการหยิบแชทของ เอฟ ซี ชัยพลที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นนะคะ โดยแชทนี้ได้มีข้อความว่า คุณณัฐีคะ ความสงสัยเจ้าปู่กับ เอส ซี สงสัยตานี้ พฤติกรรมของตาไม่ผิดเลย ตายังแคร์ความรู้สึกของลูก ฝั่งโน้น แม้แต่เขาจะสั่งอะไร บอกอะไร ตายังเชื่อฟัง มีเหรอตาชาญ เขาจะมาช่วย ลูกอีกหนึ่งเดียว ในที่สุดความรู้สึกของตาลึกๆเขาเลือกลูกๆทั้งสี่เขาเขาไม่เลือก ลูกในหนึ่งหรอก แกเลือกลูกทั้งสี่ถึงผิดยังไงแกก็ต้องเลือกเพราะแกเลี้ยงของเขามา หนึ่งเดียวกับสามี คงไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับตา คุณนทีระวังตาชาญ เอาไว้ให้มากนะเพราะเขานัดกับลูกชายอยู่ที่วัดไปคุยกัน คุณนทีต้องติดตาม เจ้าปู่และมาดามด้วย เราไม่เคยเชื่อตาชาญครอบครัวสามหลังนี้ เราไม่เคยไว้ใจล้านเปอร์เซ็นต์คุณนทีกลับไปดูคลิปเก่าๆที่มีนักข่าวสัมภาษณ์พฤติกรรมของตากับปัจจุบันเป็นอย่างไร คุณนทีจะได้ตาสว่าง และหาทางแก้ไขให้ลุงณตอนนี้มันกำลังปั่นเรื่อง และตาคนนี้แหละจะเอาความลับไปให้ลูกๆจะให้ลุงได้ถอนประกันคุณนทีอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ด้วย ตาคุณจะได้สว่างนะ คุณนที ถ้ารักลุงจริงต้องปกป้องลุงให้ถูกต้อง แม้แต่เรื่องนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆอย่ามันจะเอา จะเอามาเป็นประเด็นทั้งนั้น เห็นไหม มันพยายามดึงให้ตากลับไปแล้ว บอกนางแตนกับชัยพลด้วยอย่าไว้ใจ เราไว้ใจคุณนทีนะ คุณอยู่ไกล ต้องไว้ใจคุณนทีที่ปกป้อง ลุงให้สุดๆแสดงน้อยลง นี่ก็คือ แชทที่ทางฝ่าย เอฟ ซี ชัยพล ได้มีการแชทกันนะคะ